สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ บ้านไร่ทุมสิงห์นะครับ วันนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับ มาเยือนที่นะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ บ้านป่าแดงตำบลคอนฉิมนะครับอำเภอแวงใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ บรรยากาศในการทำโคกหนองนาโมเดลนะครับสำหรับทุกคนที่อยากจะทำเกษตรนะครับ ยังดูอยู่ว่าจะทำอะไรยังไงดีนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านนะครับ ในการอยากจะทำเกษตรนะครับ เรามารับชมกันเลยครับ นี่นะครับ พอเราเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ โคกหนองนาโมเดลของบ้านป่าแดงนะครับตำบลคอนฉิมอำเภอแวงใหญ่นะครับ ก็จะมีการปลูกผักอย่างนี้นะครับ อันนี้ ขี้ที่ใส่นะนี่น่าจะเป็นขี้แพะนะครับ มีฐานหลายฐานนะครับ ปลูกหอมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกนะครับ โคกนี้จะเป็นผักแปลงผักนะครับ สวนบวบด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นสวนฝรั่งนะครับ นี่นะครับสำหรับทุกท่านนะครับ ทุกพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องเอาแต่ละพื้นที่ไปดูแต่ละพื้นที่มาเพื่อที่จะมาปรับใช้ กับพื้นที่ของตัวเองนะครับ อย่างที่บอก เราจะเอาตายตัวแบบที่เขาทำมาเป็นโมเดลให้เลยคงไม่ใช่นะครับ เราต้องมาทำบนพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ปรับเข้ากับบริบทของตัวเองให้มันได้นะครับ แต่ละสภาพดินแต่ละสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ เดินเริ่มเนี่ย <laughs> นี่ครับบรรยากาศ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ปลูกพืชปลูกผักนี้ก็จะเป็นโรงแพะเลี้ยงแพะนะครับ โซนเลี้ยงแพะ จะทำคอกไว้แบบนี้ แพะไม่รู้อยู่ไหนแพะอยู่นู่นนะครับ นี่นะครับ แพะ แบแบ
เอาถุงเงินนะ เอาถุงเงินนะพี่
มันเห็นภาษาอ่อนเขาดอก
เอาถุงเงินนะพี่เอากิน
ให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่อนเขาอีหลี
อันนี้ก็จะเป็นฐาน ของไส้ไก่นะครับของไส้ไก่ ตรงของไส้ไก่ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ยตกปะนี่ นี่นะครับอาหารของก็จะเป็นขี้วัวนะครับ ฐานนาตรงนี้ก็เป็นคลองไส้กับตรงนี้ก็จะเป็นปลูกผักนะครับ ผมเดินข้ามมาแล้ว ไม่มีอะไรนะครับผมเดินข้ามมาแล้ว ปลอดภัยไม่ห่วง อันนี้ก็จะเป็นกะเพรา แล้วก็ หน่อไม้ฝรั่งนะครับ เรามาดูนะครับ น้ำที่ใช้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์นี่นะครับ
ครับ
เราเจอเจ้าของที่แล้วนะครับ เรามาถามกันนะครับ
<chuckles> ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อพี่ชื่อหยังครับ
สุกรมิตรดอนเสครับผม
บ้าน
บ้านเกิด
ป่าแดง
บ้านป้าแดงเกิดอยู่นี่
อ๋อ อ๋อ
ในแฟนกับแฟนบ้านนี้เกิดอยู่นี่นะครับ
อ๋อ ครับ อันนี้จุดนี้ตะกี้มันเป็นทรายบ่ครับ เป็นไง
เป็นทรายธรรมดาเป็นไร่นาเป็นทรายแตะกอนสิบ่มีอันใดเลยครับ
อืม
สิมีเป็น แค่ว่า เป็นนาเป็นดีบ่ทันได้ดีมีสมบูรณ์แบบดอกว่า ตอนแรกอะ มานอนนา
ครับ
บ่ทันมีหยังดอก
อืม
มานอนนาก็เริ่มปลูกเริ่มฝังนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆพอดี หัวหน้า เพิ่น เอาไปอบรมแต่ผมบ่ได้ไปเอาแฟนไป
ครับ ครับ
ใส่เดือนมาเลี้ยง
อันดับแรกคือใส่เดือนมาครับมาเลี้ยง
ครับผมใส่เดือนมาเลี้ยงปุ๊บบ่ทันมีหยังเดะเนี่ย
อืม ครับ
ใส่เดือนมาเลี้ยงไร่นาตรงนี้ก็เป็นไร่นาเป็นแปลน
ครับ
มาเฮ็ดโดมยาวๆ
อ๋อ
ปลูกผัก
ปลูกผักที่แรกปลูกผักก่อนเลยแม่นบ่ครับนี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์แม่นครับอ๋อเพราะว่าอยู่นี่ไฟฟ้าเฮาถึงบ่ครับอยู่นี่
ครับปลูกผัก โซลาร์เซลล์ ถึงครับถึง
ถึงอยู่เนาะอ๋อ
ครับถึงแต่มันนั่งลากมาแต่ไกลมัน
เอาลากมาไกลนะครับก็เลยได้มาติด
ก็ประมาณ 100 กว่าเมตร100 200เมตร
แผงโซลาร์เซลล์น้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่ครับในบริเวณนี้เฮามีหยังแหน่ครับ
บริเวณนี้แล้วนี่เพิ่งลงกะ ตอนเลี้ยงปลา
นี่แม่นบ่ครับนี่ก็อยู่คลองใส่ไก่อ๋อ
นี่ก็แม่นครับของใส่ไก่ฝั่งนั้นก็แม่นปลานิลอันนี้ปลาหมอเทศ
ปลานิลนะครับ อืม
ปลาดุกนั่นขึ้น2รอบแล้วแต่ว่าสิลงอีกสิเลี้ยงปลาสลิดสิเพาะสลิดขายบัดเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับเพาะปลาสลิด
ทั้งข้างบนนั่นก็เป็นสีดาเป็นผัก
อ๋อครับ
อันนี้ก็ชีฝรั่ง ฝั่งนั้นเป็นคำเทศฝั่งคอกแบ่ไปหั่น
อ๋อขามเทศเป็นหน่วยไหมครับ
ครับผม
หรือว่ากำลังปลูกอ๋อเพิ่งลง
ยังครับเพิ่งลงครับของทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่งลงได้บ่จี้
เพราะว่าเพิ่งจัดตั้งศูนย์เนาะเพิ่งจัดตั้งฝากนะครับสำหรับคนที่อยากเฮ็ดเกษตรเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่เบิ่งอยู่นะครับให้เพิ่นมีกำลังใจนะครับ
ครับผมบ่
แนะนำเพิ่นนะครับว่าเฮ็ดจั่งใดในผ่านคันเพิ่นอยากเฮ็ดเกษตร
มันก็จังไดล่ะคันเว้าแล้วก็คือให้เฮ็ดล่ะครับ
ให้เฮ็ดเลยนะครับคือเว้าแล้วต้องคิดๆแล้วต้องเฮ็ด
แม่นคือบ่ต้อง แม่นคิดก็ต้องเฮ็ดบ่ต้องว่าให้ไปรอว่าปลาเนี่ยเกี่ยวปลาหยังมาเลี้ยงมันค่อยสิโตเร็วไม้
อืม อืม ครับ
มันปลูกมันค่อยสิใหญ่
อ๋อ
ก็คือ เว้าแล้วคิดแล้วก็ให้ไปทำเลย
ครับ อืมอะ
ทำก็บ่แม่นว่าให้ทำจนนั่นดอกก็มีบางมื้อมันผมก็นอน ซุมื้อก็เฮ็ด
ครับ อืม
บ่แม่นว่าสิผู้เพิ่นได้มาเห็นโอ้ยเพิ่นบ่มีเวลาได้นั่งเด้อเบิ่งเพิ่นเฮ็ดมันบ่แม่น
ครับ
มันอยู่กับหังเจ้าของอยากนอนก็นอนอยากเฮ็ดก็เฮ็ด
บางคนก็สิบอกว่า แม่นแล้วดินมีดินดีจั่งซี้น่ะบ่เกี่ยวปัญหา
บ่ดีนะครับดินทราย
เนี่ยครับดู
ปลูกอ้อยนี่ได้ตัวเดียวตาย
แม่น นี่เบิ่งนะครับ ดินลักษณะดินคือดินทรายบ้านเรานี่ครับเป็นทรายล้วนๆเลย
แม่นดินทราย บ่พื้นดินหมู่นี้นี่คือเปียกมันเนี่ยขวดขวดไปสุก
ครับ
หมกไข่สุกพุ่นนะครับเนี่ย
แม่น คันน้ำมันร้อนแม่นบ่
แม่นหน้าร้อนมานี่ปลูกมันนี่มันสิเปียกอยู่ขวดเนี่ยแต่ว่าหมกไข่สุก
อืม ครับ แม่น
เฮ็ดหยังก็ยากเฮ็ดหยังก็ยากแต่ว่าไปมันก็ขึ้นอยู่กับความเราปฏิบัติเอา
แม่น เพราะ แม่นขึ้นอยู่ที่เราสิลงมือเฮ็ดบ่ บางคนก็อ้างว่าเพิ่นดินเพิ่นดีจั่งซั้นจั่งซี้
แม่น
แม่นแต่ของดินทรายนี่ครับ อันนี้ก็มีดินทรายล้วนๆเลยนะครับมีแต่ดินทรายเลย
ดิน เพื่อนว่าพวกดินเหนียวผมไปเห็นผมดินเหนียวแฮ่งสะอ่อนคือพระเจ้าปลูกติดแล้ว
แม่น มันงามไว
มันงามแล้วมันทนแล้ง
ครับ แม่น
มันอันนี้นี่คันตัวบ่ดูแลบ่รดน้ำเนี่ยคือตาย
แม่นครับ นี่แหละ บางคนก็สิอ้างว่าเจ้าของดินทราย แต่บ่เกี่ยวนะครับ เลาก็เปิดกัน
บ่แม่นบ่แม่น
หญ้าเกิดได้ พืชก็เกิดได้คือกันนะครับ
โอ้ยมันก็บ่มีหยัง
อันนี้อิหยังครับเนี่ย อันดำๆนี่
อาหารป่าครับ
อาหารปลานี่คือเขาเอิ้นแซนด์วิชติ
แม่น
แซนด์วิชปลานะครับ
ครับแซนด์วิชป่า
แซนด์วิชปลา
เขาจะ
ก็เอาไว้จั่งซี้เลย
ครับ
อ๋อ
มันเบิดแล้วก็ลงอีก
นั่นเลย โอ้โตโต
พ่อว่าแล้วพ่อว่าแล้วไปปะเนี่ยไปเลย
อาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำ
พ่อว่าแล้ว
อ๋อ นี่ก็จะเป็นโรงแพะนะครับคือ
ครับลงแพะลงแกะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ
เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เพราะว่าคันอยู่นี่ก็คือฝุ่น
ครับนี่ก็ฝุ่นใส่เอาฝุ่น
ลงปุ๋ยเรา
เอาปุ๋ยเอาฝุ่นตัวนี้แหละไปใส่ผักใส่นั่นครับ
ครับ พอบริเวณตรงนี้ก็ทางข้างบนจะปลูกผัก ตรงนี้ก็จะเป็นคลองใส่ไก่นะครับ
ครับ
คลองใส่ไก่หนองจะเป็นรอบนี่
ข้างล่างก็เป็นกบเป็นปลา
อ๋อ เป็นกบเป็นปลาทางฝุ่นแม่นบ่ครับ
ครับไปเบิ่งก็ได้ปลาทั้งนั้นไปมีปูมีปลามีกบ
อ๋อ อ๋อ
มันสิมีแทบทุกอย่างล่ะ
ครับครับ
แต่ว่าหนังว่าอย่างละหลาย
อัน อ๋อ ครับ
มันอย่างนี้มันก็เฮ็ดได้ส่ำแฮง
อ๋อ เฮ็ดได้ส่ำแรงเจ้าของเฮ็ดแหล้วเนาะ
ว่า
ค่อยค่อยเฮ็ดไป
ครับแต่ว่าก็หน้านั่นมาก็สิเอาเพาะลูกก๊อตลูกฮวก
อืม
ก็เฮ็ดได้แล้วผ่านแล้วก็ยังแต่
ครับ
ฮอดเวลามันก่อน4 เดือน 5ก็สิเพาะลูกขาย
อ๋อ อ๋อ ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เด้นี่
อ๋อ ก็เลี้ยงตามขอบสระจั่งซี้เลย
แม่น มันเยอะมันบ่ออกมันบ่ขึ้นมาครับ
อ๋อ นั่นเด้ นั่นเด้ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว อ๋อ
นี่
อ๋อ เลี้ยงแบบนี้มันก็สิใกล้ธรรมชาติ ใกล้เคียงธรรมชาติกว่าเนาะครับ แม่นบ่
ครับแม่นมันก็ง่าย
อ๋ออ๋อ
เลี้ยงง่ายๆเฮ็ดแบบง่ายๆนี่
ครับ
ฮะแม่นครับแม่นครับสวัสดีครับแม่นแม่นนี่แหละ
อ๋อ
อันนี้กบ
กบ
ครับอันนั้นพ่อพันธุ์อันนี้แม่พันธุ์
อ๋อ แยกคอกกัน
ครับผมเวลา
ทันได้ฮอดเวลาอันนั้นมัน
นั่นก็ค่อยจับไปใส่คอกใส่เอา
ได้คอกอ๋อ ช่วงผสมพันธุ์มันนี่ช่วงใดครับ
พ่อเอาลูก เดือน 4 เดือน 5นั่นแหละครับ
อ๋อ
ก็ นี่ได้ถาจับไปใส่กัน
ครับ
จับใส่ตอน มันสิมีเวลาจับใส่ตอน4 โมง 5 โมงแลง
อืม
ตอนยามมื้อเช้ามาประมาณ ใจมันทันได้แจ้งใจมันทันเห็นแสง
อ๋อครับ
เห็นแสงแล้วเราสิเห็นแสงฟ้าวจับออก
อันนี้ขามแปรนี่ขามแปรก็เป็นหน่วยก็ได้กินแล้วนะครับ
แม่นคำแปลนี่
บริเวณโอ้เพียปลาหลายคัก มาทางนี้ทางนี้
นี่ล่ะไปเห็น
ปลาหยังครับนี่
ปลานิลแหน่ปลาตะเพียนแหน่
อ๋อ
นี่ล่ะผมไปเห็นทางเพื่อนผมอยากเฮ็ดอยากมีแต่ว่าคนว่าอั่นปลาปล่อยบ่ได้ดอกมันกินกันแตะกอนก็ปล่อยบ่ได้มันกินกันว่าประเทศแท้ๆบัดปล่อยลงแท้ๆเอาไปเอามามันก็หลายของมันเอง
อา
อันนี้
มีอ๋อนี่คือมาหลิวนาเลยจากมานอนนาซื่อๆบัดทีนี้นอนนาก็เลยหาแนวเฮ็ดเนาะ
ครับ
อืม
แต่ก่อนนี่สิบ่มีหยังมานอนอยู่นะ
ครับ
มานอนอยู่นี่เดี๋ยวเห็น อยากครอบอยากนอนอะไรก็ตอบไผหญ้ามุงเดี๋ยวเห็นฟ้าพุ่นล่ะ
อ๋อ
มานอนแล้วมาปลูกมาสร้างมาเฮ็ด อันนี้บ้านอยู่บ้านก็ นี่เป็นหลังนั่นล่ะแต่ว่าบ่ค่อยอยู่
ครับ อืม
แบบคนติดแล้วเว้าง่ายๆเป็นปีก็บ่ได้เข้าบ้านบ่เข้าบ้าน
แม่นครับแบบผู้ใหญ่ติดแล้วคือติดเลย
แม่น
<chuckles>
บ้านก็บ่ไกลบ่ใกล้เนี่ยแต่ประมาณบ่ถึงโลก็ยังไปยากมายากคนจั่งใดวะ
บ่อยากเข้า แม่นครับ อืม เอาถามแหน่ใหม่ๆบัดตอนมาเฮ็ดใหม่ๆมีคนว่าจั่งใดบ่
ก็ว่าโอ้บ้าเอ้ยเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเจ้าของเพิ่นมาเลี้ยงแบ้
อ๋อ อ๋อ
ไปคือนอนจั่งจั่งซั้นจั่งซี้คนบ้าก็เลี้ยงเขาว่า
ครับ อืม
ซุมื้อนี้ผมก็ว่าผมอยู่ตัวรอด
ครับ ทั้งอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วมีครบทุกอย่างอยากกินหยังก็หยิบเอาบ่ต้องเข้าบ้านเลยว่าง่ายๆ
แม่นก็คืออยากให้เฮ็ด ครับอยากให้เฮ็ดจั่งซี้อยาก
อืม
บ่แม่นหยังดอกก็อยู่บ้านนั่นคนอยู่บ้านก็อยู่อยู่แต่ว่าคันอยู่นานี่มันก็ได้อย่างได้อย่างก็เสียทั้งบ้านแหน่ก็อย่าเฮ็ดใดได้คือให้เรามีตีนมีมือพออยู่พอกินแล้วเราบัดนี้เราสิไปจั่งใดก็ง่าย
ครับ แม่นครับ
ให้เฮ็ดได้ซะก่อนอย่าไปคิดว่าสิไปขายไสแล้วก็อย่าไปคิดว่าเนี่ยเฮ็ดไว้นี่ก็บ่ได้
อา
การค้าการขายก็บ่ได้ยากจักหน่อย
อืมอันดับแรกเลยคิดเลยอย่าเพราะว่าคนที่มักคิดเนาะว่าเฮ็ดไปหลายๆสิไปขายไผ่อืมแม่นนะครับอ๋อ
แม นคำนี้ล่ะครับ ซุมื้อนี่มันผัดง่าย
ง่ายว่าแต่เราเฮ็ดไว้เลย
ครับ ว่าแต่เอาคืนไปแล้วนี่ก็บ่คู่กัน
อืม
ปลาดุกก็ขึ้นสองรอบแล้วบัดนี้มันมาคาหนาวก็เลยบ่ได้ลง
ครับ
เผลอๆปลาดุกเนี่ยคนสั่งเนี่ยเอามาเลี้ยงเรามาเลี้ยงมาเพาะมาขาย บางทีเพิ่นก็ซื้อไปลงอะผู้ละพันผู้ละ500ผู้ละพันเพิ่นซื้อไปเลี้ยงเพิ่นซื้อไปลงตีแต่ว่าบ่มีให้เพิ่น
อืมครับ อ๋อดีแต่บ่มีให้เพิ่นเนาะ
ครับคนสิว่าโอ๊ยเลี้ยงแล้วจะไปขายไสไปขายไสมันบ่แม่นเฮ็ดซะก่อนง่าย
นี่ก็หัวแต่บ่ทันได้ฮอดปีเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเกิดขึ้นบักหลายนะครับเพราะว่าผมก็มาแล้วรอบหนึ่งตอนช่วงเปิดใหม่ๆนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนไปหลายนะครับเปลี่ยนไปหลายบักคักเลย
แม่น
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะครับที่อยากเฮ็ดเกษตร
มีความสุขมีความสุขเด้อสิบอกให้
แม่นครับมีความสุขเลยเนาะครับเนาะความสุขบักคักเลย
แม่นมีความสุขคือเราซีเรียสว่างงาน ถืออาหารมาหว่านกับปูกับปลาเล่นกับปูกับปลาโอ้
แม่นครับ ความสุขที่เราได้มองในสิ่งที่เราเฮ็ดเนาะครับเนาะอืม
แม่นเฮ็ดเนี่ยสิมีความสุขมีกำลังใจสู้ต่อไป
ครับ นะครับ
โอ้ยเฮ็ดถ้าเฮ็ดมันสิสำเร็จถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่คือบ่สำเร็จ <laughs>
แม่นมีแต่คิดซื่อๆบ่เฮ็ดมันก็บ่สำเร็จนะครับ
ครับ มันก็จั่งใดล่ะค่อยมันก็แรงน้อยเนาะ
แม่นครับมันก็ค่อยๆเฮ็ดไป
ค่อยทยอยไปเรื่อยเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ
กินข้าวทีละคำทำทีละอย่างคือจั่งเพิ่นว่าล่ะเนาะครับเนาะอิหยังครับนี่แนว
เครื่องบดหญ้า
อ๋อเครื่องบดหญ้าอ๋อๆ
บด ให้แบ้บดกล้วยพวก
อ๋อครับอ๋อ
บดหญ้าให้แบ้
อ๋อนี่หมู
ครับ นั่นนี่เฮ็ดพ่อพันธุ์นี่เฮ็ดแม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ๋อ ครับ ทางพู้นก็เป็นหนองอีกคือกันเนาะเป็นโคกวันนี้กำลังปรับพื้นที่เพื่อสิอ๋อนี่ขุดสระสิเฮ็ดหยังอีกเลี้ยงปลาติครับเลี้ยงปลาอีกอ๋อกำลังขุดใหม่
แม่นนั่นก็หนอง ครับให้เป็นสระเนี่ย สิเลี้ยงปลาครับผม แม่น
อ๋อ
แล้วไปเบิ่งคำเทศทางนั้นไปปล่อยน้ำทางนั้นก็
อ๋อ
เฮ็ด มันบ่แม่นว่าสิเฮ็ดอันนั่นเดะเป็นเดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งได้โมงหนึ่งก็ยังดีบ่แม่นว่าเฮ็ดได้ปุ๊ดๆๆๆดอก
แม่นครับ ของซุมนี้ต้องใช้เวลาเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆอะมื้อนี้ได้น้อยหนึ่ง
แม่นครับ
มื้ออื่นก็ได้น้อยหนึ่งเราหยุดไป3มื้อไปเฮ็ดแนวอื่นก็กลับคืนมาเฮ็ด
อ๋อ
มันก็ได้ไปเยอะกันไปเรื่อย
ครับ
ครับ
อันนี้น้ำก็มาแต่โซลาร์เซลล์พู้นบ่ครับหรือว่าจั่งใด
ครับน้ำมาจากโซลาร์เซลล์
ตัวที่เมื่อกี้เนาะ
ลงหั้นบ่อนั่นไหลมานี่ไหลมานี่ไหลลงมานี่ครับ
อ๋อ
ลงสระนี่
อ๋อๆๆไหลมาสระนี้
ครับ
พื้นที่ประมาณอยู่นี่ประมาณจักไร่ครับที่ เฮ็ด
4 ไร่ครับ
40เฉพาะที่เราเฮ็ดเกษตรนี่แหมครับประมาณจักไร่
ทางนานี่ก็จากนี่มานี่ขึ้นไปนี่แหละครับ
อืม
40 ไร่
เฮ็ดเบิดทั้ง40ไร่เต็มทุกส่วนเลยอ๋อหม้องนี้ก็ขุดคลอง
ครับเพิ่งเอาเฮ็ดคลองแต่ว่าเฮ็ดคลองสิเอาน้ำเข้า
อืมคลองสายไกลตื้นๆนะครับเนาะ
แม่นคลองตื้นๆเฮ็ดบ่ให้แต่ว่ารถไถเฮ็ดเอาเฮ็ดง่ายๆ
อ๋อพอดีอ๋อพอดีกับร่องรถไถเลยนะครับพอดีกับร่องรถไถเลย
ครับ เวลาหน้านั้นสิเอาน้ำเข้ามันสิชุ่มชื้นไปเบิด
อ๋อตัว
เนี่ยคำเทศปลูกบ่ทันถึงปี
อ๋อ แม่นครับใหญ่ไวอยู่ขามเทศ อ๋อนี่เห็นเป็นร่องอ้อมเลยสบายเป็นคลองสายไกลอ้อมเพื่อที่ได้น้ำสิได้ชุ่มเนาะดินมันสิได้ชุ่ม
แม่นครับเอาน้ำเข้ามาถ้าน้ำมันน้ำบ่ทันหลายก็เลยบ่กล้าย้านตอนนี้มันสิแล้งไปหน้าก็เลยอั่น
อืม อ๋อ
คันสิเอาน้ำเข้ามาในนี้ไว้ มันก็สิดินมันก็สิชุ่มชื้นไปเบิดอยู่แต่ว่า มันจั่งใดล่ะบ่ทันมันแล้งไปหน้าอยู่
อืม
ก็เลยบ่ทันกล้าเฮ็ดเอาน้ำเข้ามาหยังมา
ครับ อันนี้พันธุ์อิหยังครับนี่คำแปร
มันก็จั่งใดล่ะพันธุ์มันหลายอย่างอยู่ดอก
อ๋อปลูกผสมกันเบิดนี่เลย
ครับ
อ๋อครับ
ฟังไปนั่นก็เฮ็ดตีแปลงไว้นั่นก็สิลงอั่นผักหวานปีนี้ล่ะประมาณ
อ๋อ
กำลังว่าสิเอาถังขึ้นมาค่ะมื้อนี้ว่าสิเอาถังขึ้นมาเฮ็ด ตั้งแล้วล่ะ
ครับ
สิลงผักหวาน
อ๋อเดี๋ยวผมสิมาเบิ่งผักหวานอีกรอบหนึ่งเนี่ยดินทรายคือกันนะครับดินทรายล้วนๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยว
ดินทรายแท้ๆเลยครับง่ายๆ
ลองเบิ่งว่าสิได้ผลบ่ครับเพราะว่าบางคนมักอ้างว่าอู้มีแต่ดินทรายเฮ็ดหยังก็บ่งามถามมาเบิ่งนะครับว่าสิเฮ็ดได้บ่นะครับ ผมก็ว่าได้นะครับคันว่าแต่เราลงมือเฮ็ดนะครับ
ได้ครับได้ แม่นว่าแต่ลงมือเฮ็ดได้
ครับ
ก็สิว่าจั่งซั้น ผักหวานน่ะผมปลูกสับกับสีดาอยู่ข้างบนนั่น
อ๋อสีดาสวนสีดานั่นเนาะครับที่มันเป็นขาวๆอยู่หั้น
แม่น ปลูกไว้ มัน เหลือแล้วมันปลูกถิ้มไว้ปีผ่านมานั่นหน้าฝนว่าหั้น
ครับ
แล้วนี่มันก็ยังคาคืบไปละ
อ๋อ
เห็นว่ามันสิผ่านอยู่ดอกปลูกไว้5-6ต้นก็เหลือเบิด
ครับอืม
บัดนี้ก็เลยว่าอยากเฮ็ด
ครับ
บัดนี้ก็ว่าสิเพราะว่า อั่น เตรียมแปลงไว้สิ อั่น วางสายน้ำแล้วสิเอา อั่น เอาวิธีเลี้ยงมันมาปลูกไว้ท่า
คลิปนี้ก็สิยาวเติบแล้วเนาะก็สิน่าสิจบเพียงนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดเกษตรนะครับก็อย่างที่บอกว่าพื้นที่บ่เกี่ยวนะครับ ขอให้เราคิดแล้วให้ลงมือทำมันก็สิสำเร็จนะครับ
สายตรงนี้เนี่ยคือว่าปลูกไว้เนี่ยถ้าบ่ นั่นดีๆมันก็คือจั่งตายพู้นล่ะว่าแต่ว่ามันก็เฮ็ดหยังคือเก่านั่นล่ะอยู่กับเราปฏิบัติ
ครับ ขึ้นอยู่เราเอาใส่ใจเอาบ่เนาะครับเนาะนะครับ
เราอาทิตย์หนึ่งนี่รดน้ำอยู่เที่ยหนึ่งก็ยัง
สำหรับคนที่อยากมาเบิ่งนะครับ มาเป็นตัวอย่างฝากนะครับว่าจุดนี้อยู่จุดหม้องใด
อยู่ป่าแดงครับผม
อยู่ป่าแดง ตำบลคอนฉิม อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ โอเคนะครับ
มีแบ้มีแกะ มีผัก มีกบ มีปลา
ครับผม
ผู้ใดอยากมาเรียนรู้ได้ก็มาสอบถามได้ก็เชิญเลยครับบ่เป็นหยัง
ครับ ใช่ก็แท้นะครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็น่าสิเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะครับ มื้อนี้ก็
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ